ามไทย ว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไปเพื่อวันหลังจะมาใหม่ มาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลย นะเธอจ๋า
ใช่รักไม่รัก ใช่หลงไม่หลง ซ่อนในอารมณ์ในซอกลึก ในจิตในฝัน อยากอยู่อย่างนั้น มีแต่ไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอ เพียงเท่านี้ ให้คงอยู่อย่างนี้ สิ่งดีก็ล้นจนเกินสู่ อารมณ์นั้นลึกจะเก็บเธอไว้ ให้ลืม สุดใจ ร้อง คำควรไม่ตายเสมือนว่า จะปวดนักหนา และทนนักหนาหัวใจแบบเดียวเลื่อนลอย เพราะเศร้าใจนะ อ้างว้างชีวิตยังล่องลอย ไม่มีใครคอยไม่ให้ใจง้อยสงสารตัวเองเสมอ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
ใช่รักไม่รัก ใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลึก ในจิตในฝัน อยากอยู่อย่างนั้น ไม่แต่ไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ให้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุด อารมณ์ลึกๆจะเก็บเธอไว้ ลึก
เอ้ย สวัสดีครับ วันนี้เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร้องเพลงกับ ไอดอลของผมเลยนะฮะ ก็ ผมเอาเพลงพี่ปูไปร้องเยอะมากนะครับผมแล้วก็ขอบคุณจริงๆที่ที่พี่ปูไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์ผมนะฮะ แต่พี่ปูก็ไม่ถามมาบ้างอันนี้เราไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์เขาหรอ จริงๆก็เป็นเกียรติจริงๆครับผมแล้วก็ผมใช้เพลงพี่ปูจนแบบ วันหนึ่งมีเพลงพอที่ตัวเองจะจัดคอนเสิร์ตตัวเองได้คือถ้าไม่มีพี่ปูเนี่ย มันจะไม่มีโชว์ Jeff Satur ด้วยแล้วก็ขอบคุณที่วันนี้ ได้มาร้องด้วยกันผมแบบตื้นตันมากๆเลย ขอบคุณจริงๆ แล้วก็วันนี้จริงๆพี่ปู มาเล่นก็แบบตื้นตันมากๆแล้วนะฮะวันนี้พี่ปูเขาร้องใน ดนตรีที่เป็นเวอร์ชันที่ผม arrange เองด้วยเพราะฉะนั้นเพลงต่อไป ทุกคนน่าจะรู้ว่าเพลงอะไรครับ